สวัสดีครับ วันนี้แบบจำลองสมการโครงสร้าง เราจะมาพูดถึงการตรวจสอบข้อมูลก่อนวิเคราะห์หรือ Data Cleaning สำหรับ การวิเคราะห์ SEM นะครับ ในการจัดการข้อมูลสำหรับงานวิจัยนะครับ เราก็ มักจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับ Data Cleaning เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ในกระบวนการเรียนนะครับ ในรายวิชาส่วนใหญ่ก็จะแยกเป็นสอง รายวิชาที่เกี่ยวข้องก็คือระเบียบวิธีวิจัยนะครับ ระเบียบวิธีวิจัยก็ไม่ค่อยพูดถึงการ Clean Data นะครับ ในขณะเดียวกันในรายวิชาสถิติครับ ซึ่งก็จะพูดถึงสถิตินะครับ การใช้สถิติ เงื่อนไขการใช้สถิติ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องนิดนึงตรงที่เงื่อนไขการใช้สถิติว่าข้อมูลต้องมีการแจกแจงแบบปกตินะครับ หรือการตรวจสอบข้อมูลนะครับ แต่ก็จะไม่พูดถึงว่า ข้อมูลนั้นนะครับ จะต้องทำยังไง แก้ไขยังไง ตรวจสอบยังไงนะครับ เพียงแต่เน้นเรื่องการใช้สถิติเป็นหลัก ดังนั้นผมก็จะขอยกตัวอย่างเกี่ยวกับการ Clean Data แล้วกันนะครับ ในกรณีตัวอย่างผมจะใช้ก็คือการผัดผักบุ้งสักจานหนึ่งครับ เพราะว่าเราคงจะมองไม่ออกว่าข้อมูลที่มันสะอาดหรือ Data Cleaning เป็นลักษณะอย่างไรนะครับ ผม ยกตัวอย่างเกี่ยวกับการผัดผักบุ้งสักจานหนึ่งครับ เพื่อที่จะให้ท่านเห็นภาพเกี่ยวกับงานวิจัยนะครับ ถ้าหากเราจะผัดผักบุ้งสักจานหนึ่งครับ พื้นที่ที่ศึกษาหรือประชากรหรือกลุ่มตัวอย่างก็คือผักบุ้งครับ ในกระบวนการวิจัยนะครับ ถ้าเกิดเราพบว่า ผักบุ้งนะครับในตำแหน่งไหนของแปลงผักนะครับ มีคุณภาพเหมือนกัน ดังนั้นเราจะหยิบเอาตรงไหนของแปลงผักก็สามารถเป็นตัวแทนของประชากรผักบุ้งได้นะครับ ผักบุ้งมีรสชาติเหมือนกันนะครับ ไม่มีความแตกต่างกันนะครับ ดังนั้นหยิบตรงไหนก็เป็นตัวแทนของประชากร ดังนั้นเราจะหยิบผักบุ้งตรงส่วนไหนของแปลงก็ใช้แทนกันได้ครับ พอเก็บข้อมูลมาแล้วนะครับ ก็เหมือนผักบุ้งนะครับที่เก็บมาจากสวนนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีผักเหลืองบ้าง แล้วก็มีเศษรากนะครับ ซึ่ง บางต้นก็อาจจะมีแมลงกัดนะครับ หรือมีดินติดเข้ามานะครับ ซึ่งนี่คือลักษณะของผักบุ้งที่เราจะนำมาผัดนะครับ เราจะไม่นำผักบุ้งแบบนี้มาผัดนะครับ เพราะว่า มันก็คงไม่น่ารับประทานครับ แบบสอบถามเองก็เช่นเดียวกันครับ ในขั้นตอนต่อไปก็คือการเตรียมครับข้อมูลก่อนวิเคราะห์หรือ Data Cleaning ครับ สำหรับผักบุ้งนะครับ ก็จะผ่านกระบวนการตัดรากออกนะครับ ก้านแข็งๆก็ตัดออก เหลือแต่ใบอ่อนๆนะครับ ที่ไม่มีสีเหลือง ไม่มีแมลงกัดนะครับ แล้วก็หั่นให้ผักบุ้งนั้นพอคำนะครับ เพราะว่าเวลารับประทานจะได้ไม่ติดนะครับ ติดคอ ดังนั้นเราจะเห็นว่าผักบุ้งจะถูกคัดสรรมาเฉพาะส่วนที่ดีๆครับ ส่วนที่เน่า ส่วนที่เสีย ส่วนที่แข็งเกินไป หรือเป็นรากเป็นดินก็จะถูกล้างออกไปนะครับ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอน Data Cleaning ครับ เวลาวิเคราะห์ข้อมูลเราเก็บมาแล้วต้องทำ Data Cleaning ก่อนครับ ไม่งั้นก็เหมือนกับเอาผักบุ้งนะครับที่ติดดินนะครับ มาทำอาหารนะครับ เมื่อเตรียมผักเสร็จแล้วนะครับ เชฟก็จะทำการผัดผักบุ้งนะครับ แล้วก็ ซึ่ง ในกระบวนการผัดนี้นะครับ เมื่อผัดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ผักบุ้งมาหนึ่งจานนะครับ กระบวนการผัดนี้ก็เปรียบได้กับสถิติที่วิเคราะห์ครับ แล้วก็ผลการวิจัยก็เปรียบได้กับผล output นะครับ ดังนั้นนะครับ กระบวนการคลีนข้อมูลจึงมีส่วนสำคัญครับ เพราะว่าเราคงจะเอาผักบุ้งที่มีดินมีรากมาผัดทานไม่ได้นะครับ ข้อมูลก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดเราต้องการผลงานวิจัยที่ดี มีความน่าเชื่อถือและถูกต้อง เราก็ต้องมีการ clean Data ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับในการวิเคราะห์ SEM เองก็จำเป็นต้องทำการตรวจสอบข้อมูลหรือ Clean Data ก่อนวิเคราะห์ครับ มีข้อแนะนำอยู่ ห้า ประเด็นครับ หนึ่ง ข้อมูลสูญหายคือ missing data ครับ ถ้าเกิดข้อมูลนะครับสูญหายนั้นนะครับ เป็นการสูญหายทั้ง เคสนะครับ ก็คือมีหลายข้อคำถามไม่มีคำตอบครับ อาจจะเป็นคำตอบเกิดจากการ ไม่มี ค่าหรือไม่ยอมตอบหรือไม่ทราบไม่ตอบนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องตรวจสอบว่ามี missing data เนี่ยเป็นหมายเลข ไอ ดี ใดนะครับ เมื่อทราบหมายเลข ไอ ดี ใดก็กลับไปที่ตัวแบบสอบถามของเราครับ ว่าข้อมูลที่กรอกนะครับใน Data File กับข้อมูลในแบบสอบถามตรงกันหรือไม่นะครับ โดยใช้หมายเลข ไอ ดี หรือหมายเลขแบบสอบถาม เชื่อมตรวจสอบข้อมูล ถ้าหากยืนยันได้ว่าข้อมูลนะครับในแบบสอบถามก็ missing แล้วก็ข้อมูลใน Data File ก็ missing ถ้ามีการ missing หลายๆข้อคำถามครับ ก็ควรจะลบข้อคำถามนั้นทิ้งไปครับ แต่ถ้าเกิดข้อมูลหายเพียง สองสาม เคสนะครับ หรือ สองสาม คำถามนะครับ เราก็ควรจะใช้การทดแทนค่าแทนครับ ทีนี้มาประเด็นที่สองก็คือ ข้อมูลที่มีค่าผิดปกติหรือ outlier case นะครับ ข้อมูลที่มีค่าผิดปกติเช่นนะครับ เราถาม rating scale ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ แล้วก็มีค่า หก ค่า เจ็ด ค่า แปด ลักษณะนี้ก็ถือว่าเป็นค่าผิดปกติครับ ค่าข้อมูลควรจะมี หนึ่งถึงห้า แต่มีค่าที่เกินกว่าที่กำหนดเอาไว้ อีกลักษณะหนึ่งก็คือข้อมูลที่เป็นค่าต่อเนื่องครับ อย่างเช่น รายได้คนส่วนใหญ่เกาะกลุ่มอยู่ที่ สองหมื่น บาทต่อเดือน แต่มีบางคนรายได้ สองแสน บาทอย่างนี้นะครับ เป็นเพียงเคสเดียวลักษณะนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่มีค่าผิดปกติครับ ควรจะตัดเคสนั้นทิ้งไปครับ อีก ประเด็นที่ สาม ครับ ข้อมูลที่ตอบทิ้งดิ่งครับ อย่างเช่นท่านถามนะครับทางด้าน จิตวิทยาหรือข้อมูลทางด้านทัศนคติครับ หรือการวัดตัวแปรแฝงนะครับ แล้วมีผู้ตอบตอบทิ้งดิ่งครับ อย่างเช่นตอบ ห้า ทั้งหมดนะครับ ถาม สี่สิบ ข้อ ตอบ ห้า ทั้งหมด สี่สิบ ข้อครับ คือตอบเพียงค่าเดียว ลักษณะนี้ก็ควรลบเคสนั้นทิ้งไปครับ ไม่ควรนำเข้ามาสู่การวิเคราะห์ครับ เพราะเป็นลักษณะที่ไม่มีผล ทำให้ผลการวิเคราะห์ ขาดความน่าเชื่อถือ ประเด็นที่ สาม ก็คือข้อมูลแจกแจงเป็นปกติครับ เวลาเราวิเคราะห์นะครับ ข้อมูลที่เป็นค่าต่อเนื่องก็ควรมีการแจกแจงแบบปกติหรือ normal distribution ถ้าเกิดข้อมูลเป็นตัวแปรกลุ่มนะครับ สัดส่วนของแต่ละกลุ่มก็ควรมีสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันครับ ไม่จำเป็นต้องเท่ากันเป๊ะนะครับ แต่ก็ควรจะใกล้เคียงกันและไม่แตกต่างกันมากครับ ประเด็นที่ ห้า ครับ ในการวิเคราะห์ SEM นะครับ ลักษณะเด่นของ SEM ก็คือการวิเคราะห์ Path Analysis ที่ใช้ตัวแปรแฝง ดังนั้นนะครับ เราจึงเกี่ยวข้องกับ Reliability ของมาตรวัดนะครับ หรือโมเดลมาตรวัด หรือ Reliability ของ Construct หรือ Factor นะครับ ดังนั้นเมื่อ เราเก็บข้อมูลมาแล้วนะครับ Data Entry แล้วควรจะทดสอบ Reliability อีกครั้งครับ ก่อนที่จะทำการวิเคราะห์ การที่เรามีข้อมูลที่มีคุณภาพครับ เวลาวิเคราะห์ออกมา การตีความการแปลผล หรือนำไปใช้ก็จะมีคุณภาพตามไปด้วยนะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน YouTube ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ